เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พันเอกจักรพงษ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ร่วมกับผู้บังคับหน่วยรองกรมทหารราบที่ 13 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยเข้าบริจาคโลหิตให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี ซึ่งได้ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ณ อาคารกล้ากลางสโมสร กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 ค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ ตำบลหมูม่น อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เพื่อนำโลหิตที่ได้รับบริจาคไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีความจำเป็น เนื่องจากในห้วงที่ผ่านมาสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ทำให้มีผู้ออกมาบริจาคโลหิตน้อยลง ทางนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ และยังเป็นการสำรองโลหิตให้กับเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี เพื่อเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน โดยในโอกาสนี้กรมทหารราบที่ 13 และหน่วยรองกรมทหารราบที่ 13 ได้จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิต รวมทั้งสิ้นจำนวน 104 นาย ได้ปริมาณโลหิตจำนวน 46,800 ซีซีทั้งนี้กรมทหารราบที่ 13 และหน่วยรองกรมทหารราบที่ 13 ยังคงดำรงการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้โรงพยาบาลมีโลหิตสำรองเพียงพอต่อการรักษาและดูแลผู้เจ็บป่วย ซึ่งเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ตามแนวทางจิตอาสา รวมถึงเป็นการแสดงให้เห็นถึงการเป็นข้าราชการที่ดี ที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลประชาชนในทุกโอกาสอีกด้วยค่ะ